ปีหน้าเราเกณฑ์ทหารอะไรอย่างนี้คนจะได้ไม่ต้องเกณฑ์อะไรอย่างนี้ค่ะมีดราม่ามาเบา
ก็จริงๆเป็นเรื่องที่คน
ไม่
ต่างคนต่างก็คิดกันได้ครับผมเพราะว่า
อ่าใช่ครับ
เรื่องของหอบเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นแล้วก็ทุกคนจะรู้ว่าอาการมันเป็นยังไงแต่ว่าอย่างที่บอกคือหอบเนี่ยมันแกล้งกันไม่ได้
อืม
อย่างหมอกล้องเช็คเนี่ยมันมีเสียงวีดข้างในตอนที่ผมไปวิ่งแล้วผมมานั่งสนามวีดแล้วก็เรื่องของความดันเนี่ยผมคงไปบังคับให้ความดันมันขึ้นเองไม่ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าไอ้พวกอะไรที่มันเกี่ยวกับที่มันต้องเช็คเครื่องอะไรเงี้ยมันไปบังคับกันไม่ได้อยู่แล้วฮะคือถ้าเป็นจริงๆมันก็มานั่งแกล้งกันมันก็คงไม่ไหว
เรานอยไหมครับเดินสร้างกระแสขนาดนี้สร้างโดนจับผิดขนาดนี้เรานอยไหมส่วนตัวเรา
รู้สึกแย่ไหมคะ นอยไหม
ไม่น้อยนะครับเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีกระแสอย่างนี้คือผมรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันต้องมีกระแสอย่างนี้แน่นอนเพราะว่า คืออย่างที่บอกนะฮะต่างคนแบบมัน ร้อยพ่อแม่
อา
มันก็คิดความคิดได้คนละแบบครับผมมันก็จะมีคนที่ความคิดบวกความคิดลบความคิดที่แบบ โจมตีเราความคิดที่ปกป้องเราคือผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนในวงการอย่างเคสของณเดชน์เองก็เหมือนกันคือคนไปด่าเขาเนี่ยคือผมมองว่า คือเรื่องของหอบเนี่ยมันแกล้งกันไม่ได้จริงๆ
อืม
แล้วคือเขาจะเป็นน้อยเป็นมากอย่างที่ผมเวลาคือตอนที่ผมเป็นตอนงานช่องสามแล้วอยู่ๆมีคนไปบอกว่าทำไมณเดชน์ถึงแบบวิ่งได้ปลอเลย คือต้องบอกก่อนว่าหอบหืดเนี่ยมันมีหลายประเภทแล้วก็มันมีหลายระดับระดับที่แรงหน่อยระดับที่เบาขึ้นหน่อยหรือว่าระดับที่ ไม่แสดงอาการในตอนนั้นหรือว่า เป็นเฉพาะตอนที่พักผ่อนไม่พอหรือว่าทำงานหนักเกิดความเครียดหรือใดๆมันเอฟเฟกต์หมดนะฮะ ซึ่ง มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวที่จะไปคิด ติดลบกับคนอื่นด้วยแล้วก็ คืออันนี้ผมพูดรวมๆนะ
อะฮะ
คือปีหน้าผมก็ทำตามขั้นตอนปกติคือผมก็ทำตามขั้นตอนมาทุกปีอยู่แล้วฮะ
อืมอืม
อืม